กองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมทุกเมื่อเพื่อพัฒนาประเทศ
นักรบสีน้ำเงินเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์ ผู้กู้อิสรภาพของประเทศไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และทรงสร้างราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาลในครั้งอดีต หน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับประชาชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาดังนี้ พันเอก ศรัณย์ชัย ทิพย์ปัญญา นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสอง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับประชาชนในพื้นที่จำนวน ยี่สิบ นาย ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ โดยร่วมกันทำความสะอาด เก็บกวาดใบไม้แห้ง โดยรอบบริเวณวัดพระธาตุศรีคูณ ตำบลนาแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ต่อมาได้จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสอง และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ลงพื้นที่ซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับนางบานเฮือง เกษรราช ซึ่งเป็นราษฎรผู้พิการที่ประสบเหตุวาตภัย เป็นเหตุให้บ้านเรือนเสียหาย ในพื้นที่หมู่สาม ตำบลนางาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม และในวันเดียวกันพันเอกยอดธงสำราญ จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมครอบครัว ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการกองทัพไทยร้อยดวงใจสู้ภัยโควิด บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล เพื่อสนับสนุนการสำรองโลหิตให้กับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย สามารถบริจาคปริมาณโลหิต สี่พันห้าร้อย มิลลิลิตร ณ โรงพยาบาลกุมภวาปี อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี
กองบัญชาการกองทัพไทยมีความพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกเมื่อทุกเวลาและทุกโอกาส